ในทวีปจูซวนคือโลกแห่งการต่อสู้ ผู้ที่แข็งแกร่งย่อมครอบครองทุกอย่าง และผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกมีเพียงแค่คนเดียว ตารางตงเทียน ว่ากันว่าผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในตาราง มีพลังอันไร้ที่สิ้นสุด พวกเขาสามารถสั่งเมฆสั่งฝนได้ และอันดับหนึ่งของตาราง ผู้มีฝีมือสถานโลกมาตั้งแต่อดีตยันปัจจุบัน เขาเป็นดั่งเทพสวรรค์ทัดเทียมกับฟ้าดิน จะเริ่มแล้วสินะ บรรพบุรุษแห่งการหลอมกายา เย่ชางซวน เขากำลังจะก้าวข้ามภัยพิบัตินิรันดร์ อันดับที่หนึ่งของตาราง เย่ฉางซวน ในที่สุดก็มา ดาบเทพลงทัณฑ์ นี่คือบททดสอบแรกของภัยพิบัตินิรันดร์ ศาสตราวิถีสวรรค์ ดาบสวรรค์ลงทัณฑ์ ว่ากันว่ามีเพียงแค่ผู้ที่ได้รับการยอมรับจากสรวงสวรรค์เท่านั้น ถึงจะผ่านมันไปได้ เขาจะทำมันได้แน่หรอ เย่ชางซวนเขาแข็งแกร่งถึงขั้นนั้นแล้วหรือไง สลาย นั่นมันอะไรวะนั้น เขาแค่จับมันเองนะ แค่จับมันนะ นี่มันอ่อนแอเกินไป พวกเจ้าทำได้มากกว่านี้อีกไม่ใช่หรือไง โอหัง เป็นแค่ขอบเขตหลอมกายาตัวจ้อย เจ้ามันก็เป็นแค่ทารกที่ใกล้ตายในท้องของมารดาเท่านั้น แกเป็นใครถึงได้มาหยิ่งผยองกล้าท้าทายเทพเจ้าเช่นนี้ เจ้าพูดมากไปแล้ว ไปพักซะไป เจ้าตัวจอยกล้าดียังไง ทั้งศาสตราและวิญญาณก็พ่ายแพ้ไปแล้ว เจ้าควรปรากฏตัวออกมาได้แล้วนะ เย่ฉางซวน นี่มันภัยพิบัตินิรันดร์ แล้วยังไง ข้าจะเอาชนะเจ้าให้ดู เฮ้อ ดูเหมือนว่าข้าจะมาได้เท่านี้เองสินะ อีกแค่ก้าวเดียวแท้ๆ ท่านประมุขเย่ ตาเฒ่า ต่อจากนี้ข้าจะไม่ได้อยู่ในเก้าอาณาจักรอีกต่อไปแล้ว ข้าขอฝากพวกปีศาจไว้กับเจ้าด้วยล่ะ อย่าทำให้ข้าผิดหวังซะล่ะ แพ้ แพ้แล้วจริงๆ เย่ชางสวน อัจฉริยะผู้หาตัวได้ยาก แต่ภายใต้ภัยพิบัตินิรันดร์เขาก็ไม่อาจหลบเลี่ยงชะตากรรมได้ บรรพบุรุษเย่ตายในภัยพิบัตินิรันดร์ นับตั้งแต่วันนั้นตารางตงเทียนได้มีการเปลี่ยนมือใหม่ โลกนับพันได้ฟื้นคืนอีกครั้ง ขณะเดียวกันในเก้าอาณาจักร ดินแดนเซียน เย่ฉางสวนตายแล้ว ในที่สุดวันแห่งการคืนชีพก็มาถึง ดินแดนกระดูกรกร้างซุนอี บรรพบุรุษหลอมกายาสิ้นแล้ว ในที่สุดแดนกระดูกรกร้างของข้าก็มีความหวัง เก้าอาณาจักรจะต้องรวมกันเป็นหนึ่ง เขตแดนฟ้าสนั่น หลังจากรอมา3,000 ปีไอ้สารเลวนั่นมันก็ตายสักที เหลยโม่ซุน ตาประจำถูกคายออกแล้วอันดับหนึ่งในตารางตงเทียน เล่ยโหมซุนผู้นี้มาแล้ว อาณาจักรเทพปีศาจ ราชาปีศาจจ้านหวง ตารางตงเทียนเปลี่ยนมือแล้ว หากปราศจากการตายของเย่จางสวน อาณาจักรเทพปีศาจของข้าก็คงไม่ได้ขยายขึ้นอีกแน่ จงดื่มด่ำ วิหารเซียน จางสวน หากตอนนั้นเจ้าไม่ได้อยู่ที่นั่น เก้าอาณาจักรและโลกนับพันก็คงจะไม่วุ่นวายถึงเพียงนี้ แต่ข้ารู้ดีเจ้าคงไม่ตายง่ายๆเช่นนี้หรอก ไม่ว่าตอนนี้เจ้าจะอยู่ที่ใด ไม่ว่าจะถึงคราวจุดจบของโลก ยี่ฉิงฮัน ข้าก็จะรอเจ้ากลับมา ทวีปจิวซวน เมืองฉางโจว ผู้ที่ต้องการเข้าร่วมการประเมินของสำนักสายนอกของนิกายชิงซวน โปรดมารายงานตัวที่ข้า พรุ่งนี้เช้าข้าจะพาทุกท่านไปยังนิกายชิงซวนเพื่อร่วมการประเมิน ข้าต้องการที่จะเข้าร่วม อย่าแซงสิ ข้าอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ ออกไปเลยนะเฟย มีการประเมินที่นิกายชิงซวนงั้นเหรอ ช่างน่าคิดถึงจริงๆ 3,000 ปี มีหลายสิ่งเปลี่ยนไป ทะเลสามารถเปลี่ยนเป็นผืนดินได้ แต่นึกไม่ถึงเลยว่า ข้าเย่ฉางซวนจะได้กลับมายังนิกายชิงซวนอีกครั้ง นิกายชิงสวน ถูกก่อตั้งขึ้นโดยบรรพบุรุษเย่ชางสวน ในยุครุ่งเรืองที่แห่งนี้มีลูกศิษย์นับล้านคน เป็นนิกายอันดับหนึ่งในแผ่นดิน ทวีปจิวสวน ข้าเองก็ไม่ได้กลับมาถึง 3,000 ปี ตอนนี้ข้าไม่รู้เลยว่าใครคือผู้ดูแลสำนักชิงสวน พี่ชายขอทาน ท่านสติไม่ดีงั้นหรอ ทำไมท่านถึงพูดกับตัวเองล่ะ กายแฝดหยินหยางงั้นหรือ ในทวีปจิวสวนยังมีคนที่ถือครองสังขารเต๋าที่เหนือกว่านี้อีกงั้นหรือ ไม่คาดคิดเลยว่าจะได้เจอกับเมล็ดพันธุ์ที่หายากในอาณาจักรระดับล่างเช่นนี้ พี่ใหญ่ดูนั่นสิ บนท้องฟ้ามีงูยักษ์สีดำอยู่ด้วย เจ้าขอทานน้อย เจ้ากำลังพูดเรื่องไร้สาระอันใด มันจะไปมีงูอยู่บนท้องฟ้าได้ยังไง ฮ่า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  น่าขันเสียจริง กายแฝดไวต่อโลกภายนอกมาก ดูเหมือนว่าเมืองฉางโจวจะได้พบกับภัยพิบัติแล้วละ นั่นมันอะไรนะ เหวอ มีงูปีศาจยักษ์อยู่บนฟ้าจริงๆ จะมามัวอยู่เฉยไม่ได้แล้ว ช่วยด้วย ข้าไม่เข้าเป็นศิษย์ของนิกายชิงชวนก็ได้ ที่นี่เต็มไปด้วยพลังปราณและเลือดสดๆของเหล่านักรบ ข้าถูกใจมาก หลังจากข้าตามมาหาหลายวันในที่สุดข้าก็สามารถดื่มเลือดของเหล่านักรบ 8,000 คนได้ ข้าก็จะกลายเป็นมังกรและจะจบเรื่องนี้สักที คายความจริงออกมาแล้วสินะ ดูเหมือนว่าแกกำลังจะคิดที่จะก้าวข้ามขั้นอสูรหายนะสินะ งูยักษ์สวรรค์พยายามที่จะดื่มเลือดของนักรบ 8,000 คน นิกายชิงสวน ตำหนักดอกท้อ ฮานเจิงหลิง ลูกศิษย์ของนิกายชิงสวน ดูเหมือนว่าอสูรตนนี้จะเล็งเมืองฉางโจวมานานแล้ว แล้วไงเล่า อสูรตนนี้อันตรายต่อคนในเมืองฉางโจวมาก จงสังหารมันซะอย่าได้เมตตา